เก็บไว้แน่
ถ่ายถ่ายหน่อยได้ไหมคะจะได้รู้ว่าจะติดเข็มกัดในที่ที่ไหน
อันนี้ก็ที่แปด ครับ
เออแต่
แป๊บ
ข้างหลังมันเวอร์ไปหน่อยป่ะ
ตรงนี้นึง กล้องกดอืม
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมรถเธอ โอเคครับ ลองดูนะครับดีครับขอบิดตัวทางนี้นิดเดียว
ลองลองครับลอง ได้
อ่าสวยครับดีครับหนึ่งสองสาม
แต่หน้าแบบมั่นๆหน่อยนะครับ รูปนี้ไม่เอาหวานเอาแบบ
ได้ครับ
ออกเข้มๆเพราะต้องการเข้มๆเหมือนเป็นนักรบสาวท่าน
มืด
แป๊บนึงนะมืดไปนะ
เข้มๆหน่อย
อืมเพิ่มอีกนิดนึงครึ่งสัก
แป๊บนะ
เอามาทแมงหน่อย
โอเคครับพร้อมนะครับหนึ่งสอง
ใช่ใช่ต้องมีต้องมี
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะพออืม
เนี่ย
ได้ได้ค่ะไม่เป็นไรลองไปลอง
อ่า สวยโอเค
มืด
หน้ามันมืดไปหน่อยใช่ไหม
อืม
แป๊บนึง
ไม่เห็น detail ตาหรืออะไรเลย
ได้ได้ได้
ใช่
แสงเวอร์มันมัน มันเหมือนมันแสงเวอร์ตรงนี้แต่หน้ามืด
นึกออกนึกออกนึกออกแป๊บ ดีครับ ต่อนะครับ ดีครับอีกรูปครับดี
อันนี้ดูเหมือนแบบบาดเจ็บต้องแบบรู้สึกความ
รูปครับ หันทางนี้นิดนึงหันหน้านี้นิดนึงครับ อันนั้นถือเหมือนเดิมอ่าดีครับดีอีกรูปครับ ลองดู
อืม
ดีครับ
ต้องเอียงหน้าให้เยอะกว่านี้ครับถึงจะนั่นแหละ
อ่าสวยลองมองไปนู่นเลยก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละเออ
อ่านั่นแหละสวยดี
เออเหมือนไม่ต้องมองกล้องมองไป
ดี